อ๋อแต่ว่าเจ้าของบ้านอยู่แม่นบ่
อยู่
อ๋อ
เราเห็นไฟควันขึ้นมาแล้วก็เอิ้นเฮ้ยพากันรถมาพากันโซ่รถน้ำ
ก็มาจอบมึงใหญ่ที่นี่เดียวกันเที่ยวมาบัง
เอออยู่ดีๆเราคืนพุ่นบ่โอ้นี่บ่ต้นเพิ่งอยู่นี่บ่ อ๋อยังมีไฟอยู่นะครับ อ๋อแสดงว่ามียังมีไฟอยู่นี่เนาะข้างบนเนี่ย มาเบิ่งนะครับ นี่ครับบ้านหลังนี้เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเป็นอิหยัง นะครับ น่าจะเกิด อะไรสักอย่างเดี๋ยวเบิ่งกันครับ แต่ว่าไฟไหม้อยู่บ้านหลังนี้เห็นบ่
อยู่พูนแล้วพูนมองกันโซนข้างนั้นมันสิไหม้กะโหลกมันแหม่
ครับ
สังกะสี
อ๋อแต่ว่าเจ้าของบ้านอยู่แม่นบ่
อยู่
อ๋อ
เราเห็นไฟควันขึ้นมาแล้วก็เอิ้น
โอ้
นี่ก็หัวค่อยมาด้านกรมที่ดินอุดรพุ่นน่ะ
ครับ
ก็จอดรถแล้วก็เอิ้นคนเอาซอย ซอยพากันโซ่รถน้ำพากันโซ่รถน้ำ
โอ้ข้างหน้านี่เป็น มันอยู่บ้านผู้เดียวบ่ครับ
ได้ย่ายนั่น
โอ้
ไอ้มันไม่ได้เยี่ยมกันนะ
คือเราซื้อเงียมบ่
ชื่อเหียม
เงียมเนาะอ๋อ
ย่ายเหียม
ไอ้เงียมนี่เงียม
นี่ล่ะ
ครับ โอ้
จ้า
เป็นหยังเลย
ครับสุมขยะว่าซั่น
อ๋อ สุมขยะแล้วไฟมันปลิวขึ้นไป โอ้
ไปข้างหลังเนี่ย บ่รู้
ทั้งมันมีหญ้ามีหยังอยู่
อ๋อ
ใบไม้ใบไร
แต่ว่าบ่คือสิบ่ทันรุนแรงเนาะเดี๋ยวเบิ่งเนาะ เออ
ว่ารถจอด
โชคดีไป
ก็เอิ้นว่าไฟไหม้
สุมขยะเอาซั่นล่ะก็ไฟ
ควันคุณอยู่
น่าสิไฟปลิวเข้าบ้านเพิ่น
ผมที่ดินพอดีมาจากอุดรมาจอดนี่เลยกับข้าวพากันรถรถแล้วก็เอิ้นคน
ครับ เอ้ยเป็นหยังล่ะ
โอ้ยอันดังไฟอยู่หั่นมันขึ้นหั่น
โอ้ดังไฟไฟปลิวเข้ามาบ่
เออมันปลิวเข้ามามันมาใหม่
แต่ว่าบ่เป็นหยังหรอกเนาะโอ้ก็ยังไข้บ่เป็นหยัง
จอบปังมาจอบปัง
เออ
กินข้าวทุกกับมาจอบปัง
ครับโอ้มันมีฝ้าตรงนั้นเนาะ
ฝ้า
สุมไฟอยู่พุ่นมันปลิวเข้ามา
เออพุ่นทั้งหัว
โอ้
ว่ารถเกินการว่ามา
<laughs>
นี่ไหลมา
ครับนี่บ่อ๋ออยู่ข้างบ้านมันเลยปลิวเขาโอ้ครับบ่เป็นหยังหรอกตี้แล้วเพิ่งมาแล้วเนาะอ๋อครับครับนั่นนะครับเพิ่นสุมไฟอยู่หั่นเนาะขึ้นนี่เนาะโอ้นั่นๆๆหมอเพิ่นสุมไฟอยู่หั่นเนาะ โอ้
หลายตัวเครื่องเนี่ย
เออก็ยังดีเนาะบ่เป็นหยังเนาะ
ก็มาจอบมึงใหญ่ที่นี่
โอ้เพิ่นสุมไฟข้างบ้านแล้วมันปลิวขึ้น แม่นเนาะครับ โอ้ อันตรายเนาะ คันลมกว่านี้ยังสิจังเนาะ เจ้าของบ้านก็เที่ยวมาเบิ่งเรื่อยอยู่
เออ กูก็เที่ยวมาเบิ่ง เพิ่นเที่ยวก็เที่ยวมาเบิ่ง
เออ อยู่ดีๆ เราขึ้นพุ้นบ่ โอ้ โชคดียังบ่เป็นหยังเนาะ ครับผม โอ้ นี่บ่ต้นเพลิงอยู่นี่บ่
เออ
อ๋อ นี่ยังมีไฟอยู่จังเล็กน้อยอยู่ครับ อ๋อ แสดงว่ามียังมีไฟอยู่นี่เนาะ ข้างบนเนี่ย ดียังเรียกดับเพลิงว่าซั่น มันก็สิ โอ้ ใส่กับฟ้านี่มันเข้ากันดีขนาดนี้นี่ เออ ดีแล้ว เราเอิ้นรถมาก่อนครับ ระงับเหตุ ระงับไฟดับแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็สิมีฝ้านะครับ บ้านหลังนี้ โชคดียังบ่ ไฟยังบ่ทันได้ก่อโตโหมขึ้นแรงนะครับ ว่าซั่นอาจจะต่อเนื่องออกไปหลายหลายหลังได้นะครับเนาะ ติดกันจังซี่ครับ ถ้าเกิดไฟโหมรุนแรง หรือว่าดับเพลิงมาบ่ทันก็อาจจะต่อกันออกไปพี้ได้นะครับ โชคดีที่ระงับนะครับ เพลิงไว้ได้ทันนะครับเนาะ เสียหายหลายครับ เท่าที่เห็นนั่นแหละครับ ดีที่เรียกรถดับเพลิงมาไวเนาะ รถหน่วยกู้ภัยที่น่าจะเป็นเทศบาลทุ่งใหญ่นะครับ ทุ่งใหญ่ บุญมี หมู่ 4 นะครับ บ้านบุญมีจะมีสองหมู่เนาะ นี่หมู่ 4 ครับเนี่ย เป็นเจ้าของบ้านเพิ่นจุดขยะ จุดขยะอยู่ข้างบ้าน แล้วก็เจ้าของบ้านก็อยู่ เขาเที่ยวมาเบิ่งเรื่อยอยู่ ไฟมันก็กระเด็นขึ้นข้างบน เป็นชั้นฝ้าเพดานนะฮะ มันก็เอาบ่อยู่ ก็เลยเรียกรถดับเพลิงดีนะครับเนี่ย เทศบาลตำบลทุ่งใหญ่นี่มาไวครับ มาระงับไฟได้ทันนะครับผม ก็บ่น่าสิเสียหายมากไปกว่านี้นะครับเนาะ